เรามาเริ่มกันเลยนะครับที่คำว่า Blockchain นะครับ Blockchain เนี่ยผม จะพูดง่ายๆก่อนนะครับก่อนที่ผมจะอธิบาย นะครับคือ Blockchain คือการลดนะครับใช้เทคโนโลยีเพื่อลดตัวกลางออกมานะครับเดี๋ยวลองมาดูวิดีโออันนี้นะครับอันนี้เป็นวิดีโอที่ผม ว่าดีที่สุดแล้วตั้งแต่ผมเคย ดูมาเลยนะครับแล้วก็อธิบายง่ายที่สุดว่า Blockchain คืออะไร นะครับทำโดย BBC นะครับ News ก็ลองดูนะครับอันนี้ก็เขาอธิบายเลยว่าเงินทั่วๆไปนะครับ ปกติเราจะซื้อของเราก็ส่งไปที่ช็อปนะครับที่ร้านแล้วร้านก็จะส่งไปที่แบงค์นะครับบอกว่าเนี่ยดร.ซิดนีย์จะซื้อตัวเพนกวินตัวนี้ราคา100 ปอนด์นะครับแล้วหลังจากนั้นแบงก์ก็บอก approve นะโอเค approve ผมก็ส่งบัตรคืนให้กับคนที่ซื้อแล้วแบงก์ก็จดว่ามันตัดเงินออกไปแล้วเท่านี้แล้วก็เอาตัวเพนกวินเนี่ย ไปให้กับคนที่ซื้อนะครับอันนี้คือการทำธุรกิจแบบเดิม นะครับแต่ถ้ามาพูดถึงการที่เป็นบล็อกเชนแล้วการ record แบบนี้ มันจะเปลืองคนกลางมันจะเปลืองเรื่องของค่าไฟมันจะเปลืองเรื่องของค่าต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเพราะบล็อกเชนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มาแก้ปัญหาสิ่งที่เกิดตรงนี้นะครับต้องเข้าใจ concept ตอนนี้ก่อนนะ โอเคเนี่ยเรามาพูดแล้ว ในตรงนี้นะครับจะเริ่มเรื่องของบล็อกเชนว่ามันจะแก้ปัญหาไง นะครับ ก็คือเริ่มจากการที่ผมจะซื้อของเหมือนเดิมนะครับแทนที่ผมส่งไปที่ธนาคารแล้วมันจะ automatic นะครับส่งไปหาใครก็ไม่รู้ทั่วโลก นะครับที่ทำหน้าที่ Verify ข้อมูลหรือเก็บข้อมูลของคุณซึ่งเก็บข้อมูลทีเดียว พร้อมๆกันนะครับทั่วโลกนะครับซึ่งสังเกตนะครับในวิดีโอเนี่ยก็จะเป็นคนที่ใส่หน้ากากเป็นใครก็ได้นะครับถึงเวลาปุ๊บเขาก็จะจดว่าผมซื้อตัวเพนกวินนี้ไป นะครับ ซึ่งเขาก็จะจดเสร็จบอกโอเคผมจดแล้วมัน automatic แต่เนี้ยมันเป็น automatic ที่เขียน based on ภาษา ที่อยู่บนบล็อกเชนนะครับแล้วมันก็จะ automatic เหมือนกับทุกคนเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไม่มีการ verify ใดๆไม่มีคนกลางใดๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าในนี้เขาจะบอกว่าถ้ามีคนคนหนึ่ง ไปแอบเปลี่ยน1 node หรือ1จุด ที่มีการเก็บข้อมูลตรงนี้ไว้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะรู้ทันทีว่าคนไหนนะครับเดี๋ยวดูในภาพเขาจะหันไปเลย นะครับว่าคนไหนเนี่ยเป็นคนที่โกงนะครับเดี๋ยวดูเลยนะครับหลังจากที่เขาเห็นขึ้นมา เพราะบล็อกเชนตัวนี้นะครับถ้าเกิดคุณ มีโอกาสได้ดูวิดีโอตรงนี้นะครับมันเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ automatic ไปเลยโดยที่คุณไม่ต้องมาเสียค่าไฟแล้วไม่ต้องมาเสียถือบัตรอีกแล้ว นะครับที่เกิดขึ้นมาดูภาพง่ายๆนะครับเห็นไหมครับภาพซ้ายนะครับเป็น centralized ก็คือเหมือนกับที่ผมบอกนะครับว่าคุณถือบัตร คุณจะซื้อของคุณต้องไปที่แบงก์แล้วก็ แบงค์เนี่ยเขาก็ตัดเงินคุณแล้วก็ส่งมาที่ช็อป นะครับแล้วคุณลองคิดนะถ้าวันดีคืนดีแบงค์เขาตัดเงินคุณผิด สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร คุณก็ไปเถียงเขาไม่ได้ นะครับคุณก็ต้องไปหาเอกสารว่าคุณตัดเงินจริงหรือเปล่าเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการที่เป็น decentralized เนี่ยมันจะดีกว่า นะครับก็ดูฝั่งซ้าย ฝั่งขวานะครับที่เป็น decentralized นะครับเพราะอันเนี้ยถ้าคุณเข้าใจตรงนี้คุณจะเข้าใจแล้ว สิ่งที่มาแก้ปัญหาทั้งหมดก็คือแก้ปัญหาเรื่องพลังงานแก้ปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆเดี๋ยวเรามาจะมีเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไง นะครับอันนี้ผมให้เห็นรูปแบงค์นะครับจะได้เห็นชัดมากขึ้น นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวไปดูจริงๆมันอยู่ในวิดีโอเมื่อกี้ทั้งหมดแล้วนะครับผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะนะครับตรงนี้ โอเค ปัญหาของการที่มีธนาคารหรือมีใครที่เป็นตรงกลางเกิดขึ้นก็คือ1นะครับ เขาต้องมีค่า operation เพราะทุกครั้งที่ส่งไปอย่างเช่นผมซื้อเพนกวินตัวนั้น ผมต้องการตรวจสอบค่าใช้จ่ายในการตรวจสอบคืออะไรครับก็คือต้องจ้างคนมานั่ง verify ว่าเขาคือใครค่าใช้จ่ายมันก็จะค่อนข้างแพงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะเหนื่อยมากนะครับแล้วก็โอกาสที่ผิดพลาดมีไหมถ้าเกิดตอนที่เขาส่งมาผมเดินไปเข้าห้องน้ำทำให้เกิดอะไรครับความล่าช้าที่เกิดขึ้นแล้วเกิดผมวันนี้ผมไม่สบายผมเป็นไข้ ผมกรอกตัวเลขผิด มันก็ทำให้โอกาสเนี่ยมันเกิดขึ้นและการที่มีตัวกลางสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ โอกาสที่คนจะมาแฮ็กตรงกลางได้ ค่อนข้างเยอะเพราะเนี่ยนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นเหมือนกัน นะครับเพราะเขาก็เลยเอาเทคโนโลยีที่เป็นบล็อกเชนเกิดขึ้นมานะครับ โอเค อันนี้ข้อมูลของบล็อกหลายคนก็บอกว่าบล็อกเนี่ย ที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ยมันประกอบขึ้นด้วยอะไรบ้างหลายคนยังมองไม่ออกว่าบล็อกมันคืออะไรนะครับข้อมูลมันก็คือบล็อกนะครับคุณดูบล็อกนะบล็อกแรกเนี่ยเขาเรียกว่า Genesis block คือบล็อกแรกคือเป็นเขาเรียกภาษาคอมพิวเตอร์เขาเรียกบล็อกศูนย์ นะครับแต่ภาษาที่เขาเรียกกันเนี่ยส่วนใหญ่เขาใช้คำว่า Genesis box Genesis box ก็จะมีประกอบด้วยข้อมูลที่เขาเรียกว่า hash number hash number ก็เหมือนตัวอันนึงเนี่ยที่ป้องกันเขาใช้คำว่า hash เนี่ยเป็นตัวเลข ชุดใหญ่ชุดหนึ่งเพื่อไม่ให้มีการแฮ็กได้ based on 256 encryption นะครับ SHA standard 256 นะครับแล้วเวลาเขาในข้อมูลบล็อกเนี่ย hash 0เนี่ย บล็อกที่เป็นหัวบล็อกเนี่ยก็จะมี hash ของบล็อกข้างหน้าซึ่งพอเป็นบล็อกแรกเนี่ย hash 0ก็คือ0นะครับแต่ back hash ต่อมาก็คือเป็นบล็อกของบล็อกอันถัดไปว่าจะเป็นยังไง แล้วก็จะมี digital signature ด้วยแล้วก็จะมีข้อมูลขึ้นไปอันนี้เขาถึงเรียกว่าบล็อกเชนเพราะทุกครั้งที่มีการทำธุรกรรมก็จะมีเอาบล็อกแต่ละบล็อกเนี่ยอย่างบล็อก Genesis มาหาบล็อก1หาบล็อก2มันก็จะมีการต่อกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวผมจะมีตัวเลขตัวอย่างให้ดูว่าบล็อกจริงๆเขาทำหน้าเป็นไง นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเลยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ผมบอกเลยนะครับ คือ อันนี้อยากให้ดูจริงๆ เพราะว่าโอกาสคุณจะเห็นเขาทำบล็อกอย่างเงี้ย มันไม่มีแล้วนะครับ ต่อให้เป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยคุณต้องเรียนต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนถึงจะทำได้ นะครับ นี่ก็คือการ gen โค้ดต่างๆนะครับ นี่คือการอ้างอิงขึ้นมานะครับ เป็นโค้ดนะครับ แล้วก็จะมีการใส่ข้อมูลไปว่าเป็นไง อันนี้คือ standard นะครับ SHA 250 256 hash นะครับ คือการ encryption มันจะเป็นตัวเลขเห็นไหมครับ ตัวเลขยาวมาก ที่เกิดขึ้นมา คุณใส่ข้อมูลเข้าไป มันก็จะไปใส่เป็นบล็อกนะครับ อันนี้มันเป็นอันหนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่ให้เห็นของจริง กว่าจะหาอันนี้ได้นะ คือ บล็อกตัวนี้ปกติเนี่ยคนพูดถึงบล็อกเชนก็จะไม่เห็นรายละเอียดข้างในที่เขียนเข้ามานะครับ เนี่ยเขาจะเขียนข้อมูลนะครับ มี Data ที่เขียนเก็บไว้ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มี detail แล้วทุกครั้งที่เขียน Data เปลี่ยนไปเนี่ยข้อมูลก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้น สังเกตได้ว่าทำไมบล็อกเชนเนี่ยมันถึง secure มากนะครับ อันนี้จะออกเทคนิคนิดนึง นะครับ ผู้ประกอบการจะได้มั่นใจว่าโอ้ security เนี่ยต่อไปเนี้ยถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันมีเปลี่ยนแค่มีแค่เว้นวรรคอันนึงข้อมูลตัวเลขมันก็จะเปลี่ยนไปหมด นะครับ เพราะข้อมูลที่เกิดขึ้นจากบล็อกเชนเนี่ย ข้อดีคือไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เพราะธุรกรรมอะไรก็ตามที่คุณทำไปแล้ว มันย้อนกลับไม่ได้ นะครับ ข้อดีก็คือคุณก็ได้ธุรกรรมนั้นที่เกิดขึ้นเห็นไหมเขาสามารถกรอกอะไรเข้าไปได้เยอะ แล้วตัวเลขมันจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับ อันนี้เดี๋ยวข้ามไปเลยก็ได้ครับ โอเค หลักการนะครับ อันนี้คือ step นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะทำบล็อกเชนก็ต้องเข้าใจ step นี้ก่อนนะครับ ก็ต้องมีการ issue บล็อก นะครับ แล้วก็เขียนบล็อกขึ้นมา แล้วประกาศให้คนรู้ แล้วก็หาคนมา validate นะครับ แล้วคนที่ชนะก็จะมาลงไว้ แล้วก็สร้างเป็นบล็อกที่กระจายออกไปแล้วมาต่อด้วยกันนะครับ concept มันดู simple มาก แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้บล็อกเชนมันมีประโยชน์กว่านั้นเยอะนะครับ โอเค อันนี้คือที่หลายคนบอกนะครับ ว่าไอ้ validate เนี่ย มันทำแล้วได้อะไร คือเนื่องจากว่าบล็อกเชนเนี่ยคนที่คิดเนี่ยคือ ซาโตชิ นะครับ เขาเป็นคนที่ฉลาดมาก เขาบอกว่า เนี่ยการที่คุณจะ validate เนี่ยมันต้องใช้คนต้องใช้เครื่อง เพราะฉะนั้นการที่คนมีเครื่องเยอะๆ ถ้าอยู่ดีๆ คุณไม่มี benefit ให้เขา ใครจะมาทำให้คุณ นะครับ เพราะฉะนั้นบล็อกเชนในช่วงแรกๆ ใน 4 ปีแรกๆนะครับบล็อกเชนจะมีการเปลี่ยนแปลง benefit ทุกๆ 4 ปี นะครับ 4 ปีแรกๆนะครับ ที่เปิดบล็อกเชนมาจะให้ 50 บิตคอยน์ ต่อ 1 บล็อกเชนที่เกิดขึ้น บล็อกเชนที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ คนที่ validate แก้สมการทั้งหลายได้ การแก้สมการเหล่านี้เขาเรียกว่า mining คนที่แก้สมการทั้งหลายได้ นะครับ ทุกๆ 10 นาทีจะได้ 50 บิตคอยน์ อันนั้นคือปี 2018 นะครับ วันนี้เนี่ยไม่ใช่แล้วนะ ทุกๆ 4 ปีมันจะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ จาก 2018 4 ปีผ่านไปก็คือ 2 2 ผ่านไปอีก2 4 ปีนะครับ มันก็จะเหลือประมาณ 25 นะครับ แล้วก็ลดลงไปอีก ณ วันนี้เนี่ย เป็นช่วงที่เหลือประมาณ 12.5 หาร 2 นะครับ เพราะมันเป็น 4 ปีสุดท้าย แต่ 4 ปีสุดท้ายเนี่ยจะเกิดขึ้นประมาณ 2024 นะครับ แล้วก็ จะมีการให้ผลตอบแทนอย่างเงี้ยไปจนถึงปี 2140 นะครับ เป็นปีสุดท้ายคืออีก 140 กว่าปี นะครับ อันนี้ตัวเลขไม่ใช่เป็นตัวเลขไทยนะครับ สิ่งที่เห็นในภาพเนี่ยคือเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการ validate นะครับ ซึ่งความยากของมันเนี่ยมันก็จะยากขึ้นทุกๆ 4 ปี ทุกๆ บล็อกที่เกิดขึ้นโจทย์ก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นใครที่ทำ mining ใครที่ต้องการได้เหรียญบิตคอยฟรี ก็ยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะได้แค่ fraction บางส่วนของบิตคอยที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ
เป็นวัยรุ่น ต้องเจออะไรบ้าง เรียน เล่น แชท เมา
พักก่อน ถ้าคุณคิดอย่างนั้น คุณลืมมันไปได้เลย มาเรียนให้สนุก มาเล่นให้มีสาระ มาแชทให้ได้เงิน มาเมาให้ได้งาน มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ บ้านแห่งการเรียนรู้ ที่ที่จะสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ใหม่ๆ ให้คุณนั้นประสบความสำเร็จ
รู้แล้วใช่ไหมล่ะ ชีวิตวัยรุ่นมีอะไรให้ทำอีกเยอะ